ครับก็สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับกับรถขุด Kobelco SK60 Mark 5 Super นะครับหจก.พรประเสริฐนะครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม และก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมและติดตามคลิป มาโดยตลอดนะครับ อยู่กับ Kobelco SK60 นะครับ Mark 5 Super นะครับ กับงานลอกนาครับผมหจก.พรประเสริฐนะครับผม ลอกนาตักดินใส่6ล้อดั้มครับ โอ้ดินนี่เจอดินแข็งนะครับผม เป็นดินดำๆผสมเหมือนคล้ายๆกับดินเอียดนะครับ แหม SK60 สภาพเก่านอกครับนี่ Mark 5 Super ครับ ปุ้งกี5ฟันนะครับปุ้งกีนี่รูปทรงนี่จะเป็นแหลมๆนะครับผม <laughs> รถดั้มเยอะครับทีมงานนี้นะครับรถดั้มนี่มา วิ่งร่วมมาซื้อดินเยอะครับ ก็ต้องขอบคุณทางโชเฟอร์นะครับผมที่อนุญาตให้ YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งได้ถ่ายทำให้รับชมกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับ ทางท่านโชเฟอร์แมคโครนะครับ ดินแบบนี้นี่ดินสวยนะครับเป็นหน้าดินแบบนี้ครับผม แต่ว่า รถ ขนาด60นี่ยัง เจาะเข้าได้ดีอยู่ครับผมแต่ว่าอาจจะแข็งไปนิดนึงนะครับ ดินอาจจะแข็งนิดนึงนะครับผม สภาพรถแมคโครก็ สดดีครับ มีแอร์มี อุปกรณ์ครบทุกอย่างครับ ยังกริบครับยังสวยนะครับสภาพรถนะครับ ถ้าจะว่ากริบก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า ไม่ใช่รถใหม่แกะกล่องนะครับ ก็สภาพก็ถือว่าดีครับผม ยังคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ฝีมือในการลอกนานี่ก็ สุดยอดครับสวยงามครับผมนี่ วิ่งด้านล่างครับที่ลอกไปแล้วครับผมเสมอดีนะครับผม ลอกนานี่ได้เนียบจริงๆครับ ยอมรับฝีมือทางท่านโชเฟอร์นะครับ ฝีมือในการขุดในการลอกนะครับ โอ้เจอดินแข็งๆแบบนี้ก็เจาะยากเหมือนกันนะครับ ขุดยากเหมือนกันครับเจอดินแข็งอ่ะส่งสัญญาณแต่เรียบร้อยครับ เจ้าหัวยาวครับ หน้ายาวนะครับ อ่ะต่อไปครับป๋าฝนครับนี่ ฝนลำชีนะครับ ก็เคยไปวิ่งอยู่กับผมอยู่นะครับนี่ คันฝาท้ายแดงๆนี่ครับ ส่วนมากรถดำแถวนี้ผมก็เคยได้ตักให้เหมือนกันนะครับแต่ก่อนนะครับ ตอนที่ผมยัง ไม่มีผู้ติดตามยังไม่เยอะนะครับ พอมาตอนนี้ก็มาถ่ายให้รับชมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมครับผม โอ้ ไปเทใส่ คือไปแป๊บเดียวนึง
เฮ้ยบ้านเป็นศูนย์ภาษาน้อยกูสร้างน้อยละ
โอ้
น้องกูสร้างน้อย
ครับ เอาเทเลอร์ไปซ่อมไม่หันละ <laughs> ไปให้เราเฮ็ดเบียกให้ไหม
เพื่อนก็เราจะแม็คโครไงมากหรอก
มาเนี่ย
ไงกำลังเห็นดูไปเนี่ย
พรุ่งนี้ป๋าฝนว่า น่าจะเอาคัน โกเบ200นะครับมา ตักแทนเจ้า60นะครับ วันนั้นนี่ผมเห็นรถคันนี้ตักนี่เป็นดินทรายนะครับ ตักนี่แบบโอ้โหตักได้เร็วมากครับ วันนี้เจอดินแข็งก็ ต้องยอมครับนี่ มีช้าบ้างนะครับ เจอดินทรายอ่อนๆแบบทรายร่วนธรรมดานี่ ตักง่ายครับ โอ้ซับสำราญครับมาแล้ว <laughs>
เอาไปซื้อในเรียกเลยหน่อยหายแยกเลย
<laughs>
มันเปลี่ยนสามสองเดือน มันเปลี่ยนไหม ให้มาได้เกี่ยวเลยว่าแปลว่าบอกกันแล้วว่าเอาดอกบานเข้าเอาดอกเรื่องเรื่องเข้า
ไปแล้วครับผมหาฝนครับ มาดูกันต่อครับผมหลังจากที่ ได้พักรถแม็คโครไปนะครับ มาลุยกันต่อเลยครับผม เมื่อกี้ก็จอดพัก แม็คโครนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ทางท่านโชเฟอร์บอกว่าความร้อนนี่ขึ้นครับ ก็เลยจอดพัก ให้ความร้อนลดลงนิดนึงนะครับ มาดูกันต่อครับผม แหมรถก็วิ่งเยอะนะครับ 7-8 คันนะครับผม ยังเข้ามาไม่หมดก็ มีนะครับ รถร่วมด้วยรถบริษัทด้วยครับผม นี่ครับเจอดินแข็งครับผม หน้าดินนี่แข็งโป๊กเลยครับ ตักขึ้นมานี่เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับผมจับตัวกันแข็งนะครับ รถดั้มก็จอดรอกันเยอะครับ โอเคครับ ส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆ ให้รับชมกันด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ